ก็โอเคนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในโหมดใหม่นะครับนั่นก็คือโหมดสมรภูมิรบกันเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในแขกรับเชิญทั้งสองท่านกันด้วยนะครับก็ทางด้านซ้ายของผมก็จะเป็น Herophet นะครับ
Okay.
ทางด้านขวาของผมก็จะเป็นช่อง isen นะครับนี่ isen คนหล่อของเรานั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะมา
อ้าวแล้วผมไม่รอหรอ
หลอดเท่ากันเลยครับ สงสัยว่าผมหนักข้างเดียวไม่ได้ใช่ไหม
ใครหล่อสุด FC คอมเมนต์ได้ไปเลยข้างล่างคลิป
ข้างล่างคลิปเลยมาคอมเมนต์ได้เลยว่าใครหล่อสุดนะครับสงสัยว่าตรงกลางซะแล้วเนี่ย
เข้าตรงกลางเหรออ้าวตายแล้วผมมาดิ
เออผมเหมือนกันนะตรงกลางอะ
อะไรงั้นเราเดินสายกลางกันดีกว่างั้นอะ <laughs> เราไปเริ่มกันเลยแล้วเราจะเล่นตัวอะไรเนี่ย
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้น
สามคนเจอกันความมันจึงบังเกิด <laughs> วันนี้เราจะมาอยู่กับสีส้ม
ไปใครไป
เอ้ย
ยังไป
ไอ้สีส้มที่หนึ่งนะครับสีส้มที่หนึ่ง
ไทยไทยลั่น
ตึง
ต้อง
ไทยลั่น
สุดเลยครับสีส้ม
เล่นหน้า ต้องเล่นหน้า
เฮ้ยเราจะเล่นตัวอะไรอ่ะเราเล่นตัวนี่ไหมซามูไรเหมือนกันทั้งสามเลยไหม ลองเอาแท้งสายแท้งดีกว่า
ได้ครับได้
โอเคมาเราเป็นสายแท้งถัดกันแท้งนะ
ได้ผมมาจากสำนักชิมุเระโซเอ็น
เฮ้ยผมมาจากสำนัก Chinperx นะครับไม่น้อยหน้า
มันจะดีกับคนทั้งทีมเนี่ยมันจะดีใช่ไหม
มันดีแน่นอนครับ
สำนักไม่ดัง
พี่สีเขียวพี่สีเขียวพี่สีเขียวทำไงเราต้องทำไงเนี่ยพี่
โอ้โอ้ เอา
แทงแล้วเอ้ยมัน
บวกสิครับมา
เอ้ยเอ้ย
ใครตกก่อนใครตกก่อนแพ้นะครับใครตกก่อนแพ้นะครับบอกเลย
เอาไป
ใครตกก่อนแพ้นะครับ
เอา
ผมตายพี่ผมตายผมตาย
โอ๊ย
<laughs> ผมตาย
แม่ผมก็ตาย
เอา
โอ้โหชินเวทอะไรเนี่ย
สงสัยไม่รุ่งเลยครับสำนักไม่รุ่ง
ไม่นับ ไม่นับ ยอม
ตาหน้าเราเป็นฮันนี่บีไหมใครเกาะช้าแบกนะ
เอางี้คือผมค่อนข้างที่จะมั่นใจในฝีมือตัวเองเว้ยเพราะงั้นฮันนี่บีมาเลย2ตัวส่วนผมคนเดียวฝากชีวิตไว้กับผมได้เลยคือผมอนุญาตให้ทุกคน dislike ผมได้เลย
ได้ มา
<laughs>
เดี๋ยวมาดูว่าจะแบกกันได้ไหม
มันรู้สึกเดิมพันกับความเชื่อใจของ FC ด้วย
ไปครับฮันนี่สองตัวไม่รู้ว่า
มาครับมาครับโอ้โห
จะไอเซนจะแบกได้หรือเปล่า
อันนี้ตัวแบกของทีมนะครับ
ตัวแบกของทีมโดสไนอย่าจะล่วงนะ
รีบรีบขึ้นมา
เอาขึ้นครับขึ้นเอายังไง
โอเคครับ
อุ้ยมีคนตามมา
ยานะ
ล่วง
โดสไนอย่าจะล่วงนะ
<laughs>
<laughs> ถอย
ไม่อันไม่นับ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ ไม่นับ
อุ้ยอะไร
ไม่นับ
ตาย
ช่วยด้วยอ้าวตาย
เอาตายอะไรเนี่ยผมบอกแล้วโดนสไนยิงตาย
ไม่อันนี้คือไม่นับเพราะว่าเราเกิดตรงกลางไงคือเวลา
อ๋อ
ขอถามหน่อยได้ไหมผมขอถามหน่อยได้ไหมว่าเราจะชนะกันไหมเนี่ยวันนี้
snipe ยิงมันจะกระตุก
ไม่เรามาทำไมเนี่ย
ไม่คือเราต้องตัดออกแล้วก็ไปเล่นตาใหม่เดี๋ยวให้ผมลอง
โอเค
take สอง
เอาตานี่คือโมคะใช่ไหม
ได้ครับใช่โมคะไงเพราะว่าเราเกิดตรงกลาง
อ๋อโมคะ
map
โอเคทหารโดนสไนยิงตาย
ผม วันนี้ผมขอถามหน่อยว่าวันนี้เราจะชนะกันไหมเนี่ย
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วเราต้องที่หนึ่งครับที่หนึ่งสักตา
ชนะ เฮ้ยไม่ได้คือเราต้องเป็น take สองไงเราต้องเล่นต่อเหมือนจากคลิปที่แล้วตอนที่ผมพูดไงเราต้องตัดไปตอนเราเลือก
อ๋อ
อ๋อคือ
ตัว
เทคสองนะ
ตานี้ไม่นับใช่ไหมครับ
ไอ
ใช่ไม่นับเพราะว่าผมจะต้องแบบขายขี้หน้า FC ไม่ได้ไงไปกดผม
โอเคโอ
ไม่ไหวแล้วอะ
อ๋อ
เค
มา take สองคือผมพูดได้เลยคือถ้าผมแพ้ตานี้บอกเลย FC ผมอนุญาตให้ dislike ได้ครับ
อ่า
ไม่มีตาที่แล้วนะเราเล่นตาแรกนะ
อาตานี้เราก็เกิดตรงกลางอีก
เชี่ยเกิดที่เดิมด้วย ไม่เอาเดี๋ยวมันกระตุก
ตัวมาดแมนแต่งตัวมาดแมนเงินทองบาละ
ไอ้ขึ้น เนี่ย
โอเค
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 โอเคอันนี้คือ
let's go let's go
ได้แล้วตั้งตัวได้แล้ว
โอเค let's go let's go
หวังว่าทหารจะไม่โดนสไนยิงเหมือนเดิมนะครับ
มาคือผมถามเลยก่อนนะคือผมจะถามว่าเอาแบบบู๊หรือว่าแบบแคมป์ผมได้หมดทุกสาย
เออ บูนี่สีฟ้าใช่ไหมครับบูเนี่ย
อันนั้นบูอันนั้นบู
อันนั้นมันบูครับ
สายบูแบบเออเปิดบ้านเผากระท่อมยิงคนแก่ตบเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อตบเด็กผมไม่เคยตบเด็กอะดิมีแต่โดนเด็กตบ
อ๋อผมเคย
ไม่
โอ๊ย
ผมอยากเห็น
ตายแล้ว
isen บูจังเลยครับบูจะเป็นยังไงอย่างพระเอกเลยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวผมรู้เดี๋ยวผมทำให้เดี๋ยว
เดี๋ยว
ขึ้นต่อให้หมดเลยครับสอง
เอา
เอ้า
เอา
อะไรครับ
เอา
ครับเนี่ย
เอาอะไรเนี่ยบู
ไม่ ไอ้มัน
ตกใจเลย
เอา
คือมันโปรเว้ย
คือมันโปรเว้ย
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
คือผมมองไม่เห็นมันน่ะแล้วอยู่ผมร่วงได้ไงอะ
มันเป็นกิ้งก่า
มันกิ้งก่าเหรอครับมันกิ้งก่าหรือเปล่า
ไม่มันโปร
เอา
หายตัวเออมันโปรหายตัวอันนี้
อ๋อ
ไม่พอแล้วผมว่า200ไม่พอแล้ว200เนี่ย
นี่ไม่นับ
ผมว่าต้องเป็น400แล้ว
ผมก็คนต่อไปเลย
ผมว่าต้องเป็น400ละ นี่เป็นไงอ่ะ
ผมก็คนต่อไปเลย
แตกนี่
หุยหุยหุย
เอาเรื่องดู
เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ChinperX เอาเรื่องนะ
เดี๋ยวผมว่าเจอโปรเมื่อกี้
<laughs>
เดี๋ยวว่าเจอโปร
ระวังเจอตัวเมื่อกี้นะ เอาเรื่องนะเนี่ย
คือถ้ามันไม่คือแบบว่าเอ้ยสองตัวนะข้างในข้างใน
นี่ไงนี่ เดี๋ยวผม
พี่ข้างนอกข้างนอกพี่ข้าง พี่หลบดิพี่จะตายแล้วพี่ผมยิงนะผมช่วยพี่ยิงอยู่
โอเคเดี๋ยว
ล้าไปแล้วพี่ล้าไปแล้ว
นะ ยิงเลยโอเคนี่แหละเฮ้ยมันมีฮันนี่บีเอา
ผมช่วยพี่ยิงอยู่ผมช่วยพี่ยิงอยู่
มันมี2ตัว เอาตายห่าที่นี่ เฮ้ยยังไง ยังไงไอตัวนี้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอายังไงจะพาที่หนึ่งได้ไหม เอาสำนักชอบหมีแตกเอาแล้วทำไมไม่กดโล่มาได้สำนักชอบหมี
อะไรครับ
ไม่เมื่อกี้
ช่วยผมด้วยเออผมข้ามได้พี่เห็นปะ
ได้ฆ่าได้ตัวเดียวอุ้ยเราได้ที่สองครับ
เฮ้ย
อุ้ยที่สองพี่เห็นมาที่สอง
เฮ้ย เฮ้ยได้ที่สองนะ
ที่สองนะทำไปเล่นนะ
ใช่แต่ว่าทหารเมื่อกี้ไม่เอานะ
จริงๆ ไม่คือฟังผมดีๆนะมันโป
เดี๋ยวขอลองให้โอกาสอีกสักหนึ่งเกมอะไม่เอาล้มลุกคลุกคลานแล้วนะ
มันสื่อถึงที่มันผ่านมาด้วยความยากลำบากไงคือ
มาเราเกิดไกลแล้ว
เออ
ที่หนึ่งคือเราจะได้แบบมาง่ายๆมันก็ไม่ถูกถูกปะ
เดี๋ยวดูตา
อ่า
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้วครับ
นี้เดี๋ยวดูเทคสาม ตาย
เอาละ
เอาหนีเร็ว
มัน
ผมว่า ผม แล้วผมกับพี่คิงจะตายไหมครับ
ไม่ตายไม่ตายอยู่ข้างในแหละยิงยิงยิงเรายิงได้เรายิงได้เดี๋ยวผมกดโล่ให้
ผมกับพี่คิงจะรอดไหม โอเคโอเคเดี๋ยวผมยิงให้
ไม่เอาล้มลุกคลุกคลานนะครับ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไม่ถึงครับ มันไม่ถึงนะครับ
เอาเลยเอาเลย
พี่ผมก็ได้
เอ้ยถอยระวังระวังระวัง
แล้วพี่ซิ่งหน่อย
อุ้ยอุ้ยผมแยกยิงผมยิงได้เอาไม่ใช่ก็ตายห่าแบบนี้
ว่าผมล่วงผมก็ล่วงตามเหมือนกันตายตาดีแพ้นะครับโอ้มันมียอดเลยได้แล้วครับโอ้
เออ ย้อนเวลาโกงมากเลย
มันมียอดเลยได้แล้วก็เย็ดนะครับโอ้
ทำไมเราไม่ได้ที่หนึ่งเลยอะครับนี่
ผมบอกนะผมบอกเลยนะ บอกเลยนะเลิกทำ YouTube ผมบอกแค่นั้นแหละเลิกทำ YouTube พวกเราสามคน
เอ้ยผมว่าสีแดงมันไม่รุ่งหรือเปล่าสีแดงมันไม่รุ่งหรือเปล่า
มาต่อยนี้ผมเอาจริงแล้วนะคือผมจะแบกพวกคุณ
อ๋อเมื่อ
ที่สีเขียว
อ่า
กี้เอาทำคลิปเฉยๆใช่ไหมตอนนี้เอาจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เมื่อกี้คือทำคลิปเฉยๆไง
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมแกล้งทำคลิปเฉย
อ๋อเมื่อ
เมื่อกี้ผม
เออ
กี้
แกล้งทำคลิปเฉย
ฮีโร่ คลิปเลยใช่ไหมเออติดฮาเลยเห็นปะเออแต่ว่ารอบนี้แบบจริงจังซะหน่อยคือผมหยิบ
เออ
ผมขอ
ตัวมั่นใจผมมาเลยนะ
ได้ไหม
นะไทยแลนด์ต้องการปะทะ เอาไงดีอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นนินจา
อุ้ยดีจ้า
นินจานี่โกงนะผมบอกเลยโกงโกงจัดเลยบอกเลย
ดีจ้า ใช่เหรอ
ใช่โอ้โหไม่ต้องปาก้างอะ
ผมว่า ไอ้
ว้าไปปาดเลย
ผมว่าซามูไรในโกงสุดแล้วผมว่าซามูไรในโกงสุดแล้วสำหรับผมนะ
เอ้ยสำหรับผมว่าย้อนเวลาโกงสุดดีกว่า
โอเคครับ ไป
เออมันยิงแล้วผมว่าเราลบกันดีกว่าถ้าเอาที่หนึ่งอะ
โอเค อันนี้เราเป็นขบวนการอะไรเนี่ยสีส้ม
ได้ครับได้ครับ
Power Ranger
ขบวนการลื่นล้มอะ อุ้ยกระตุกอะกระตุกมีคนมีคนมีคน ถ้ากระตุกอย่างนี้คือมีคนแน่นอน
มีคนใช่ไหม
ตามผมมาได้เลย
เราต้องมีตัวชาร์จสักคนอะใครต้องเป็นตัวชาร์จอะ
โอเค เดี๋ยวผม
ไม่เดี๋ยวผมชาร์จให้เองเลย
โอเคเดี๋ยวผม
ไงผมแบกเยอะ
โอเคโอเค
แล้วเราทำไมไม่เจอคนนะ
ไม่มีไม่มีมีไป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 
เราไม่เจอคนเลย
มันกลัวไงมันแคมป์กันไงมันแคมป์ตอนเนี้ย
อ๋อ มันกลัวเราใช่ไหม
ในรูเนี้ยในรูเนี้ยพี่มีเนี่ยในรูเนี้ยรูเนี้ยรูเนี้ย
ลุย
ไม่มีไม่มี
ลุยเยิบ
มีเหรอ
พี่รูนี้รูนี้รูนี้พี่เข้าไปด้วยพี่มันเอาเร็วมันพี่
เฮ้ยเอามัน โอ้ผมล้มใครเปิดเกาะวะทำไมผมไม่ได้เกาะเลยอ่ะ อ้าว
อ้าวผมตาย
อ้าว
ทีมเราไม่มีเกาะนะทีมเราไม่มีเกาะใจเย็น
อ้าวเหรอแล้วทำไมทหารหนีคนแรกเลยวะ
เอาแล้วไงผมคิดไปแล้ว
ๆอ่าก็ทหารจะแบกไง
ผมคิดไป
โอ
อ๋อ้เดี๋ยวไปดูทหารนี่ทหารอยู่ไหน
ไม่
อ๋อ
ทหารผมก็นึกว่าทหารจะแทงทหารจะแทงให้ไงทหารหนีคนแรกเลย
ทหาร เนี่ยทหาร ทหารมาโคตรไวอ่ะผมก็งงเลยเนี่ย
ใช่เมื่อกี้ผม
มันเป็นสูตรสุด
ไม่เมื่อกี้ผมก็นึกว่าเราอยู่กันสามคนไงทหารแทงหน้าถือปืนแทงหน้าให้อย่างเงี้ยดูอีกทีทหารอยู่ข้างนอกแล้ว
อ๋อ ใช่ ผมก็เลยกดย้อนไปทีนึง
ตรงไหนนะตรงไหนนะ
เฮ้ยแล้วทำไมเราตายอย่างเงี้ยกับหัว
เดี๋ยวช่วยบอกเดี๋ยวช่วย
อะไรเนี่ยดูศพดิโอ้โห
สมนาอนาถนะผมว่าเอ้ยแล้วแมวแล้วคุณทำไมปล่อยแมวอยู่คนเดียวน่ะอ้าว
เอ้า
เอาล้มอีกแล้วผมยังไม่ทันเนี่ยคุณล้มผม
อ้าว เรียบร้อย อ้าว
<laughs>
ทหารไม่เอาปืนยิงอ่ะ
ผมว่า
ไม่คือแบบมันซามูไรไงผมสู้ไม่ไหว
อ๋อผมก็นึกว่ามีแต่ปืนไม่มีลูก
จะมีราคา
<laughs> ไม่ยอมนะแบบเนี้ยเออ